คุ้มจริงๆนะวันนี้คือเราต้องการบำรุงที่แบบว่ามันได้ตอบโจทย์ที่ดีที่สุดนั่นแหละ
ต้องให้คุ้มค่าที่สุด
วันนี้ คือเมื่อก่อนเราอาจจะพี่อาจจะต้องแบบโอ้โหโทนเนอร์ตัวหนึ่งไปซื้อขวดหนึ่งแบบว่าแพงๆอะไรเงี้ย
ฮะ
วันนี้เอาอะไรที่มันแบบสมราคา
อืม
บอกลาขั้นตอนการบำรุงผิวแบบเดิมๆนี่แหละฮะอย่างที่บอกว่าเฮ้ยตรงนี้จริงๆตัวเองอายุ43แล้วเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ใช้มาตลอดคือเป็น first care จริงๆเนี่ยก็
นี่ฮะ 34 นะเปิดมา 34 นะ
หน้าผิวผิวหน้าดีจริงๆ
ฮะ
แต่จริงๆ43นะครับ
43แล้ว
อา
คือตัวนี้รู้จักมาตั้งแต่โควิดอยู่กับเรามา3ปีใช่ป่ะ
ครับผม
ค่ะ
รู้จักกันแต่โควิดครั้งแรกเลยตอนที่ห้างปิดหมดแล้วไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนอ่ะถูกต้องไหมอันเนี้ยน้ำโสมเซวาขวดนี้เป็นตัวแรกเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวเลยฮะเซวาขวดนี้มันจะช่วยอะไรบ้าง
อะฮะ อืม ครับ
มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพไม่ว่าคุณจะใช้ครีมอะไรก็แล้วแต่ครีมอะไรมาคุณจะใช้ครีมกระปุกละเป็นหมื่นเป็นแสนหรือคุณจะใช้ครีมตามคลินิกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันจะเปิดไฟผิวให้เราก่อน
อืม
นะครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงผิวในตัวต่อไปให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยถึง3เท่า ครีมคุณจะใช้ครีมวิเศษวิโสยังไงในโลกนี้ตัวนี้ขอให้เริ่มตัวแรกจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ตัวนี้แหละ
ค่ะ
โสน้ำเซวาเนี่ยนะฮะเป็นขั้นตอนแรกเชื่อเถอะว่ามัน
ครับ
work มากจริงๆฮะ
พี่ลองบีบออกมาดูหน่อยเ
อืม
นี่
พราะเท่าที่เราเห็นเนี่ยปกติโอ้โหเนี่ยดูเข้มข้นนะ ดูเข้มข้นแบบนี้มันไม่เหนียวเหนอะหนะถูกไหมคะ
อ๋อ
จริง
นี่นะเอาไม่เหนียวเลยดูสิ
อ่ะเนี่ยดูดิมันก็จะซึมไปเลยอ่ะ
<chuckles> ดู อะฮะ
บางเบาแล้วซึมง่ายเป็นน้ำเลยอ่ะ
คือมันจะซึมไปเลยอ่ะ
อือฮึ
นะฮะเนี่ยจริงๆเอาตรงๆเลยไม่ต้องกลัวเลยตรงนี้มันจะช่วยอะไรได้หลายอย่างอย่างคนเราเนี่ยสิ่งที่เราแก่ที่สุดคืออะไรรูขุมขน
ถูกต้อง
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปช่วยกระชับรูขุมขนมันเป็นสูตรน้ำบางเบาซึมง่ายเนี่ยที่สำคัญมั่นใจเลยฮะว่ามันไม่อุดตันแน่นอน นะไม่ใช่แค่พี่นะที่จะมา confirm นะฮะเจ้าแม่
ครับ
beauty SEWA Thailand ไม่ว่าผ่านมากี่ปีก็ยังสวยก็คือ คุณนายวุ้นเส้น
แน่นอนจริง
ดูวุ้นเส้นสิ
อะฮะ
วุ้นเส้นหน้าเด็กตลอด
ฮะ
วุ้นเนี่ยมันลงทุนถึงขนาดไหนรู้ป่ะตอนแรกที่มันทำเซวาเนี่ยมันหยุดใช้เครื่องสำอางอื่นเลยนะ
เราทดลองจริงจัง
แล้วทดลองกับหน้าแล้วปรากฏว่าหน้าคุณนายวุ้นน่ะมันตื้นขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้น
ครับ อืม
แล้วก็เอาไปให้คุณตู่ปิยวดีมารีนนท์
ครับ
ค่ะ
ผู้บริหารผู้จัดละครเนี่ยซึ่งเอาจริงๆแล้วแต่ละคนที่ใช้กันเนี่ยยายหนิงอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าใช้กันแล้วไม่กล้าเอาชื่อเสียงตัวเองเนี่ยมาเสี่ยงหรอก
ครับผม
เนาะ
ก็ถูก
เอา
นะฮะ
นี่ขนาดบีบออกมาได้กลิ่นเนาะพี่
ตรงๆ
ถูกต้องนะฮะ
เชามีกลิ่นโสมอ่ะ
และที่สำคัญ SEWA เขาคัดเกรดนะแต่โสมเลิศเท่านั้นนะฮะและที่แท้จริงๆคือเกาหลีแท้100%อันนี้จริงไหมฮะโมนะฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยเอาจริงๆตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่าเฮ้ยนี่แต่งกินหรือเปล่าอยากจะบอกว่าบริษัทที่ทำเซวาเนี่ยติด1ใน3บริษัท ผลิตเครื่องสำอางที่ดีที่สุดของ
เกาหลี
เกาหลีเลย
เกาหลีนะฮะ
อ๋อน่าเชื่อถือ
และโสมมันก็ต้องเป็นโสม6ปีถ้าสมมุติไม่ติดโควิดเนี่ยฉันจะพาไปดูโสมแล้วที่โสม6ปีเนี่ยแล้วก็เป็นโสมออร์แกนิกซึ่งทั้งฟาร์มจะต้องปลูกเป็นด้วยโสมออร์แกนิกเท่านั้นเลย
อะฮะ ครับ
คุณภาพเนี่ยขอบอกเลยว่ามันเป็น first care ที่ช่วยอะไรได้หลายๆอย่าง
อืม
เทียบเท่าแบบยิ่งกว่า counter brand อย่างตอนมาดามไปยิงเลเซอร์อย่างเงี้ยมันจะแดงหมดทั้งหน้าเลยเมย์
อือฮึ อาใช่ถูก
พี่ก็จะลงไว้
นี่
พี่ก็จะประโคม
เพิ่มเข้าไปคุณผู้ชมเขาเห็นหน้าสดของพี่จริงเขาจะบอกโหหน้าคุณมดดำผิวดีมากนี่ขนาดหน้าสดต้อง
โอ๊ต
วันนี้จริงๆแล้วนะช่วงนี้ต้องยอมรับ
ช่วยกัน
PM 2.5 มันก็เยอะแล้วล่ะ
ฮะ
ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสบางคนบอกเฮ้ยทำไมจะรู้สึกว่าสิวเสวขึ้น
ค่ะ
@sewathailand ฮะนี่
นี่ฮะมดดำนะ
เนาะ
confirm นะครับ
QR code อยู่ตรงนี้แล้ว
ถูกต้อง